สวัสดีค่ะชาวเน็ตวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ Do it with me Volume หนึ่งนะคะ ก็คือการกรอกเอกสาร DS-160 ใช่ไหมคลิปนี้ก็จะเป็น Volume สอง นะคะว่าต่อจากนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการนัดสัมภาษณ์ US visa นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ เราก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ ยู เอส travel docs dot com นะคะ ซึ่งเว็บไซต์เนี้ยก็จะเป็นเว็บไซต์ในการนัดจองสัมภาษณ์พร้อมกับขอรหัสการจ่ายเงิน ค่าธรรมเนียม US visa นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีภาษาไทยด้วยนะคะทำให้เวลาที่คุณเข้าไปกรอกเอกสารด้วยตัวเองเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ไม่เหมือนกับตอนที่เรากรอกในเอกสาร DS-160 เนาะที่จะเป็นภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยค่ะ โดยเมื่อคุณเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ ยู เอส Travel Docs แล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ที่ตัว T แล้วก็กดเลือกประเทศไทย ซึ่งต้องกดภาษาไทยนะคะ จะได้มีข้อความภาษาไทยอยู่บนหน้าเว็บไซต์ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาสู่ในหน้าวีซ่าสหรัฐอเมริกา หรือบริการพลเมืองสหรัฐในประเทศไทยนั่นเองนะคะ จากนั้นคุณก็จะต้องเลือกข้อความว่าวีซ่าชั่วคราวค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าวีซ่าชั่วคราวเนี่ยนะคะ ก็จะต้องกดเข้าสู่ระบบวีซ่าค่ะ ก็จะมาที่หน้าสมัครวีซ่าสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณก็กดเลือกสร้างบัญชีใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อคุณสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้ค่ะ Apply for US visa นะคะ เริ่มแรกเรากดที่ Start Application ได้เลยค่ะ จากนั้นระบบนะคะก็จะพาเรามาสู่หน้า applicant details นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะกรอกเอกสารตามที่เขา require ไว้ได้เลยนะคะว่าเขาต้องการให้เรากรอกอะไรบ้างนะคะ ชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรต่างๆ แล้วก็กรอกออกไปให้จบแล้วก็กดส่งเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะ generate ตัว confirmation นะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าที่มีบาร์โค้ดให้เราอะนะคะ ซึ่งบาร์โค้ดเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าต้องใช้ในการยืนยันแล้วก็ในการจ่ายเงินเนาะ ซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยเราเลือกใช้วิธีที่ไปจ่ายเงินที่ธนาคาร กรุงศรีสีเหลือง กรุงศรีเนาะ เออ ก็คือเราต้องไปจ่ายที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นธนาคารเดียวที่รับจ่ายเงินวีซ่านะคะ โดยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปริ้นตัวใบจ่ายเงินนะคะ ที่ทางสถานทูตอะในเว็บไซต์นั้นนะเขาจะมีลิงก์ให้เอ่อปริ้นไปได้ ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันจะมีบนกับล่างเนาะ อันนี้เป็นเป็นของสมัยที่เราขอวีซ่าของเราเองนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะไม่เท่ากับตอนที่เราขอแล้ว คือสมัยที่เราขอเนี่ยมันประมาณ ห้าพัน กว่าบาท แต่ว่าจากที่เราขอล่าสุดเนี่ยคือค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ที่ตามประกาศของเว็บไซต์สถานทูตนะ ปัจจุบันก็คือปี ส สองพันยี่สิบห้า ก็คือเขาจะคิด หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสี่ บาทนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณคูณเข้าไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คูณ สามสิบสี่ เนี่ย มันก็จะประมาณ หกพันสองร้อยเก้าสิบ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ตอนที่เราไปจ่ายเงินที่ธนาคารเนี่ย คือเขารับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการรับบัตรเครดิตนะคะ ต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะ แล้วก็เตรียมเงินไปให้พร้อมนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ธนาคารนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเราเนาะ ต้องวิ่งไปที่หาที่กดเงิน สุดท้ายหาที่กดเงินไม่ได้นะคะ ก็ต้องไป เสียค่าธรรมเนียมให้ เซเว่นอีเลฟเว่น ในการถอนเงินออกมาจากบัญชีเนาะ อันนี้เป็น side เป็น side story นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เราไปธนาคารแล้วเรา เอ่อ หาที่ตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินไม่ได้อะ เราต้องไปถอนที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่ง เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เขาจะถอนได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วก็หนึ่งครั้งเนี่ยเสียค่าธรรมเนียม สิบห้า บาท ไม่ว่าคุณจะถอนมากน้อยแค่ไหนก็ตามก็จะเสีย สิบห้า บาท แล้วเราจะต้องจ่าย หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ดิฉันก็เลยจะต้องถอน สอง ครั้งเสียเงินค่าธรรมเนียมไป สามสิบ บาทค่ะ งงไปหมด ฉะนั้นอย่าไม่ฉลาดแบบเรานะคะ ถ้าใครจะไปก็คือเตรียมกดเงินสดเอาไว้ให้เรียบร้อย เพราะว่าเขาไม่รับบัตรเครดิตนะคะ คือต้องโอนเป็นเงินสดเท่านั้น โดยสิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องกรอกไปในใบ เอ่อ จ่ายเงินชำระเงินเนี่ยนะคะ ก็คือตัวเลข ref number นะคะ ซึ่งก็จะมีเขียนเอาไว้อยู่ในใบ confirmation อยู่แล้วนะคะ จากนั้นเมื่อจ่ายเงินแล้วนะคะ ทางธนาคารเขาก็จะให้ใบแบบนี้มา ซึ่งเป็นซีกบนนะคะ ซึ่งเขาจะมีปริ้นตึ๊ดๆๆๆตรงนี้มาให้เนาะ มันก็จะมีตัวโค้ดด้านบน เอ่อ เมื่อคุณจ่ายเงินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอ่อ วันถัดไปอ่ะ ประมาณหลังเที่ยงช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ ให้คุณอะล็อกอินเข้ามาที่เว็บไซต์ ยู เอส Travel Docs อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาตัวเลขโค้ดที่เขาพิมพ์ด้านบนตรงเนี้ยค่ะ ไปกรอกเพื่อที่จะ เอ่อ ยืนยันการชำระเงินของคุณนะคะ ถ้าคุณจ่ายเงินปุ๊บให้คุณวันรุ่งขึ้นอะหลังเที่ยงอะคุณเข้าไปเช็คในเว็บไซต์เลยว่าสถานะ เขาได้รับเงินหรือยัง ถ้าเขาได้รับเงินแล้วให้คุณกดยืนยันการชำระเงิน แล้วก็เอาตัวเลขใบเสร็จอันเนี้ยไปกรอกนะคะ เพื่อที่จะ confirm การจ่ายเงินด้วยนะ อันนี้อย่าลืมนะคะ สำคัญมากเพราะว่าใบเสร็จรับเงินอันเนี้ยจากแบงก์อะมันมีวันหมดอายุนะคะ แล้วก็พอ เอ่อ ชำระเงินยืนยันการชำระเงินเสร็จแล้วทุกอย่างนะคะ ก็จะกดไปสู่ที่หน้า นัดหมายการสัมภาษณ์ได้เลย เอ่อ จะต้องเลือก เอ่อ วันไหนเวลาไหนบ้าง เราก็เตรียมเอาวันที่เราสะดวกที่สุดนะคะ เวลาที่เราสะดวกที่สุด ส่วนเซอร์ไพรส์ที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้กับการสัมภาษณ์วีซ่าของพี่สาวเราก็คือ พี่สาวดิฉันไม่ต้องสัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่าคุณพี่เขาเป็นแอร์มาก่อนใช่ไหม สมัยสาวๆเนาะ เขาก็เคยเป็นแอร์มาก่อน สิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีวีซ่าอเมริกาอยู่แล้ว สิบ ปีเนาะ เอ่อ แล้วพอหมดอายุเนี่ย เขาก็มาต่อวีซ่าเป็นท่องเที่ยว เขาก็ได้ สิบ ปีนะคะ ใน ใน period ยี่สิบ ปี เขาได้วีซ่า สอง อันที่เป็น สิบ ปีอะติดกันใช่ไหมคะ ทีนี้พอตอนที่เรายื่นนัดขอนัดสัมภาษณ์ไป คือกรอก DS-160 เสร็จเรียบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เข้าไปที่หน้านัดสัมภาษณ์แบบที่เราแนะนำทุกคนก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็จะมี list คำถามขึ้นมาว่า เอ่อ คุณทำอันนั้นอันนี้ไหมอะไรเงี้ย เราก็กรอกกรอกกรอกไปใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แจ้งเราพี่สาวเราว่าคุณผ่านการยกเว้นการสัมภาษณ์วีซ่า ก็คือแสดงว่าพี่เราได้ต่อวีซ่าได้เลยโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเข้าสัมภาษณ์นั่นเอง เราเซอร์ไพรส์มากกับสิ่งนี้นะคะ เราไม่เคยเจอมาก่อน เราก็จะมีหนังสือที่รับรองว่าพี่สาวเราเนี่ย ได้รับการยกเว้นไม่ต้องนัดสัมภาษณ์วีซ่านะคะ เพราะว่าได้วีซ่าเลย เหมือนกับได้ต่อวีซ่าอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กดพิมพ์หน้านี้ออกมาเป็น เป็น paper เป็นเอกสารรับรองนะคะ รวมถึงพวก เอ่อ เอกสารที่มีบาร์โค้ด แล้วก็ใบเสร็จการจ่ายเงินที่เราโชว์ให้ดูก่อนหน้านี้ แล้วก็ DS-160 ใบ confirmation ที่มีบาร์โค้ดอะไรต่างๆ รวมถึงรูปภาพ แล้วก็พาสปอร์ต เอกสารทั้งหมดเนี้ยเราก็ต้องรวบรวมนะคะ แล้วก็ นำไป ส่งให้ที่สถานทูตอเมริกาเพื่อที่จะให้เขาลงประทับวีซ่าให้พี่สาวเรา โดยใช้ระยะเวลาการดำเนินการ สิบห้า วันทำการนะคะ ตอนที่ เราสัมภาษณ์ประสบการณ์ของเราอะนะคะ เขาก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะนะ เพราะว่าเราเคยไปอเมริกามาก่อนหน้านั้น แล้วเราเคยได้วีซ่ามาแล้วถูกไหมคะ แล้วก็ อืม เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายอะ เราไปเราก็ไม่ได้อยู่ overstay จากครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ถามแค่ว่าเราไปทำอะไร เราเคยไปประเทศไหนมาบ้าง แล้วครั้งนี้ที่จะไป อเมริกาเนี่ย จะ จะไปทำไม แล้วเขาก็ถามเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยเราไป เราไปกี่วัน เราไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาเหมือนเขาถามประมาณแค่นี้นะ เราคิดว่ารายละเอียดของเราอ่ะ เขาจะมีอยู่ที่หน้าจอของ ของเขาหมดแล้ว เขาอาจจะแค่ fact check เฉยๆว่าเราอ่ะกรอกข้อมูลเป็นความจริงหรือเปล่าใน DS-160 นั่นนะคะ แล้วก็เอกสารที่เราเตรียมไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้ดูอะไรสักอย่างเลยนะ แล้วเราก็ โอเค enjoy have fun แค่นั้น ซึ่งเราก็คิดไม่รู้ว่าเราอะได้วีซ่าหรือไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาเก็บพาสปอร์ตเราไปใช่ไหม พอพาสปอร์ตมาส่งถึงที่บ้านเราก็ได้สิบปีเลย เอกสารที่เราเตรียมไปเนี่ยนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ก็คือใบรับรองการทำงานจากที่ออฟฟิศ เราก็ให้ออฟฟิศออกหนังสือรับรองการทำงานให้ว่า เออ เราทำงานที่บริษัทนี้นี้นี้นะ เอ่อ ได้เงินเดือนเท่านี้นะ ทำงานตั้งแต่ตอนนี้จนถึงตอนปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บัญชีออมทรัพย์ของเรา บัญชีที่เก็บเงินของเราอะค่ะ เราก็ไปติดต่อที่ธนาคาร แล้วก็แจ้งว่าเราอะ อยากจะขอหนังสือรับรองไปที่สถานทูต เพื่อที่ว่าเราจะได้นำไปยื่นการสัมภาษณ์ขอวีซ่า ทางแบงก์ อันนี้คือคือเอ่ยชื่อได้เลยเนาะ ก็คือทางกสิกรไทยนะคะ เขาก็จัดการเป็นหนังสือ เป็นหนังสือที่แบบทางการมาให้เราเลย โดยที่ไม่ได้เป็น statement นะคะ แต่ว่าเขาออกหนังสือที่เป็นหัว เอ่อ นี่ก็จะเป็นหัวแบบนี้เลย ถึงสถานทูตเลย อันนี้เป็นตอนที่เราขอของเราเองเนาะ ก็จะเป็นหนังสือยืนยันบัญชีเงินฝากของเรานะคะ ว่าในธนาคารเราเนี่ยมีบัญชีเป็นล้านเป็นแสนอะไรกี่บาทอะไรก็ตามพอที่เราจะสามารถที่จะใช้จ่ายดูแลตัวเองได้ระหว่างไปทริป แล้วก็เราก็เผื่อไปอีก step หนึ่งก็คือเอ่อบัญชีเงินเดือนของเรา เราก็ขอ statement มาทั้งหมดย้อนหลังไปเลย หก เดือนนะคะ ของเราเตรียมไปด้วยเนาะอ๋อแล้วก็อีกอย่างก็คือพาสปอร์ตตัวจริง แล้วก็พาสปอร์ตที่เราเคยมีวีซ่าของอเมริกานะคะ อันนี้คือเราก็เตรียมไปด้วยหมดเลย ไปเอามาทุกเล่มเลยนะคะ แล้วก็รูปถ่าย สองคูณสอง นิ้วที่เราเคยอัปโหลดเอาไว้ใน DS-160 นะคะ อันนี้เราก็เตรียมไปด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นเอกสารที่เราอะเตรียมเอาไว้ไปสัมภาษณ์ แล้วก็เอกสารพวกนี้เขาไม่ได้ขอดูเราเลยนะคะ เขาถามคำถามแค่อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้แล้วก็จบเหมือนสัมภาษณ์แป๊บเดียวเองประมาณ ห้า นาทีไม่ถึง สิบ นาทีอะค่ะ แล้วเราก็ได้มาวีซ่า สิบ ปีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจการท่องเที่ยวอเมริกานะคะ เรากำลังจะทำคลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยวนิวยอร์กมาให้ทุกคนนะคะ ซึ่งคลิปเที่ยวนิวยอร์กในครั้งนี้ของเราเนี่ย ไม่ใช่คลิปที่ทุกคนจะเคยเห็นแน่นอน อะไรที่มัน cliché cliché แบบ Times Square เอยหรือว่า Statue of Liberty เอยอะไรเงี้ย เราคงไม่พาทุกคนไปนะคะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นจากช่องอื่นๆ ช่องทางอื่นหมดแล้วใช่ไหม แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปดู Hidden Gem กันค่ะ ที่นิวยอร์กมีอะไรที่ยังซ่อนอยู่อีกมากมายที่คุณยังไม่เคยรู้ ซึ่งเราจะพาคุณไป ฉะนั้นอย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะคะ แล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องขอโทษนิดนึงที่เราไม่ได้มี screen recording หน้าจอเอาไว้เนาะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเหมือนเรารีบทำให้พี่สาวมากเลย แล้วก็ทำธุระหลายอย่างด้วย แล้วก็ไปจ่ายเงินที่ธนาคารด้วยกลัวแบงก์จะปิดหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยรีบๆๆทำไม่ได้ไม่ได้มีการ record อะไรไว้อะไรไว้เลยนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้ Do It With Me เนี่ยมีความบกพร่องตรงนี้ก็ต้องขอโทษตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิป Do It With Me Volume ทู ในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการขอวีซ่าอเมริกาเนาะซึ่งก็น่าจะเป็นการจบ process แล้วแหละ ในคลิปถัดๆไปเนี่ยเราก็จะพยายามสรรหาสิ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มาทำพร้อมกับทุกๆคนนะคะใน Do It With Me นั่นเองสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะชาวเน็ต